เรื่องของคุณลุงวัย 60 ปีค่ะ แต่ว่าลุงคนนี้แกก็ขี้เมาเหมือนกัน เมาแล้วหาเรื่องทะเลาะกับเมีย เอามีดไล่ฟันเมีย เมียไม่ทนนะคะ วันดีคืนดีอาจจะตายก็ได้ก็เลยหนีออกจากบ้าน พอเมียไม่อยู่บ้านทำยังไง เอามีดไปไล่ฟันบ้านคนอื่นเขากำแพงบ้านเขาแบบนี้สุดท้ายตำรวจต้องมาระงับเหตุไปดูกันค่ะ
โอ้ย จะนั่งมานั่ง นั่งกันนั่งกัน เฮ้ยโค้ยให้อยู่ละนี่ ยังน้อยอยู่นะ เงียบ เออไปเงียบกูจะเงียบ ดูดีดูดี อย่าอย่าอย่าผมไม่ได้มีคนไง นี่แหละกฎนี่แหละกฎตำรวจเนี่ยมีอำนาจจับมัน เออจับเออมึงจับกู
ตำรวจถามจะนั่งไม่นั่งเขาตอบยังไงรู้ไหม
อืม
นั่ง
ตอบชัดเจน
ชัดเจนว่านอนสอนง่ายจะนั่งไม่นั่ง
เออ เออ นั่ง
นั่ง จับกูไปเลยจับกูไปเลยบอกตำรวจแบบนี้ไม่ดื้อ
เออไม่ดื้อด้วยนะ เออ
ว่านอนสอนง่ายนะคะแต่ว่าแกอายุเยอะแล้วนะ60 ปีแล้วนะแต่ว่ายังเมาอยู่เลยอะคุ้มคลั่งด้วยเพราะว่าอะไรตามหาเมียเมียหนีออกจากบ้านไปแล้วไงเพราะว่าชอบไปทำร้ายเมียหาเรื่องทะเลาะกับเมียเอามีดไปไล่ฟันเมียแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านเสลี่ยมอยู่ที่ตำบลหยาบหัวนาอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านค่ะชาวบ้านบอกว่าอ๋อตาลุงคนเนี้ยเนี่ยชื่อว่าในบ้านชอบกินเหล้ากินเหล้าทีไรก็หาเรื่องเมียประจำอ่ะใครจะไปทนไหวเนาะวันดีคืนดีก็เอามีดมาไล่ฟันเมียก็เลยหนีไปอยู่บ้านญาติทีนี้ค่ะพอเมียไม่อยู่แล้วอะค่ะทำยังไงล่ะก็ถือมีดเนี่ยแล้วก็ไปไล่ฟันบ้านคนอื่นเขาเสาบ้านบ้างละกำแพงบ้างล่ะหรือไม่ก็ ทางด้านของฝาผนังบ้างล่ะอะไรแบบนี้ค่ะชาวบ้านเขาก็กลัวไงสักวันหนึ่งเนี่ยในบ้านอาจจะมาฟันหัวใครก็ได้ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาระงับเหตุอ่ะดูกันนะคะ
มันถ้าว่าถ้าจิตแล้วมันจะเอา กับควานกับนี่กับมึงไม่หาถ้าแต่โลกไป เข้าบ้านหลังนั้นเอาบ้านหลังนั้นเลยนั่นน่ะ แล้วก็ ไม่ใช่จะห้ามใจแล้วความกลัวเนี่ย ก็ปล่อยไปไปอะไรเลยเงี้ย บางครั้งเรา มันจะอด บ่ได้เหมือนกันนะ
อ๋อ
เขาต้องแจ่มใจไว้เนี่ย
เออถือมีดเข้าไปในบ้านที่มีละอ่อนอย่างเงี้ย
มีครับกับ เอามันนี่บักก้ามซื้อ ขนมข้าวต้มเลยเนี่ย
เขาห่วงไงเพราะว่าบางทีเนี่ยเข้าไปในบ้านที่เขามีเด็กเล็กๆอยู่แบบนี้นะคะก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เวียงสาค่ะนำตัวในบานคนนี้ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนแล้วก็ต้องรอให้ส่างเมาเนาะให้ค่อยสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ว่าณเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาเมาสุราแล้วก็ประพฤติตนวุ่นวายค่ะ ค่ะ รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8